ขึ้นโดรนเลย
ก็ขึ้นโดรนแล้วก็เดี๋ยวพามาก็เป็น master เลยเนาะ
ใช่เพราะว่าพระจะเดินไปสุดโน่นแล้วก็วนกลับมาหรือว่าวนไปโน่นก็ไม่รู้
ได้
แต่เอาช่วงนี้แหละ
ได้ครับ
เขาจะใส่อยู่
เพี้ยวกี่ชุดคะ
อันนี้ก็เป็นคณะสงฆ์ในโครงการจาริกธุดงค์เผยแผ่ธรรมเฉลิมพระเกียรตินะ ซึ่งจัดขึ้นในทุกๆปีก็จะมีการตั้งจุดเริ่มต้นแล้วก็เส้นชัยในทุกๆปีซึ่งปีนี้ก็กำหนดที่ วัดวังวิเวการามนะอำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีไปสิ้นสุดที่ วัดดงเก้ากัลยารามอำเภอศิลาลาดจังหวัดศรีสะเกษนะจะใช้เวลาในการเดินทาง เดือนกว่าๆนะกำหนด ในการเดินทางเดือนกว่าๆซึ่งวันนี้คณะสงฆ์ก็จะมา บิณฑบาตนะข้ามสะพานมอญซึ่งเป็น จุดไฮไลท์หรือว่าเป็นแลนด์มาร์คของ สังขละบุรี จะเริ่มสมาทานแล้วก็ออกสตาร์ทนะในการเดินจาริกธุดงค์ในวันพรุ่งนี้นะ 25 พฤศจิกายนนะ 2568 นะเป็นการเริ่มต้นก้าวแรกของคณะสงฆ์ จำนวน 540 รูปนะโดยประมาณจำนวน 540 รูปเป็นคณะสงฆ์จาก ทั่วประเทศนะ คณะสงฆ์ทั้งหมดก็จะเดินจาริกไปเรื่อยๆนะตามเส้นทางที่ได้ ค้นหาหรือว่า กำหนดนะซึ่ง ก็จะหลีกเลี่ยงถนนเส้นเมนเส้นหลักนะเข้าไปใน ป่าใน พื้นที่ป่าที่เขาอนุญาตให้คณะสงฆ์เข้านะคณะสงฆ์ก็จะเข้าไป ครูบาอาจารย์พระสงฆ์ฝ่ายมหานิกายนะฝ่ายธรรมยุตนะสามารถร่วม ในการปฏิบัติธรรมเฉลิมพระเกียรติร่วมกันได้นะตรงนี้ก็ต้อง ขออนุโมทนากับทุกคนทุกท่านนะที่ติดตามรับชมนะ